ครับ อ่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเรียบร้อยนะฮะ นะครับอของเดิมจะอยู่ตรงนี้นะครับ เพราะว่าเวลาผมใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับสายเขาให้มาสั้นนะครับ สายสีน้ำเงินนะครับเขาให้มาสั้นมันจะไม่ถึงตรงนี้นะครับ อ่ามันจะมาแค่ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ก็สายไม่ถึงนะครับผมก็เลยเอาสายเก่านะฮะ สายเก่าแต่ว่าทำความสะอาดเรียบร้อยนะครับ มาเสียบเป็นตัวนี้แทนนะครับแล้วใช้สายใหม่เนี่ย ต่อฝั่งนี้นะครับ แต่ว่าผมจะวางเป็นแนวนอนนะครับวางเป็นแนวนอนนะฮะเพราะว่าใส่ในตั้งใส่แนวตั้งเหมือนเดิมนี่มันจะสายมันจะไม่ถึงนะครับแล้วก็สายจะหักงอนะครับ นะฮะสายตรงนี้คราวนี้เราใส่แนวนอนนะครับสายก็จะไม่หัก <coughs> ไม่หักงอแล้วนะครับ นะฮะ แต่ว่าต้องต้องต้องใส่ให้ถูกนะครับว่าอ่ามันจะมีลูกศรบอกนะครับตรงนี้นะครับ มีลูกศรบอกนะฮะ นะครับลูกศรตรงนี้นะครับบอกว่า